Power Buy สวัสดีค่ะ
น้องหงคะรับโทรศัพท์ด้วยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ค่ะ กวาดบ้านด้วยนะคะทำให้สะอาดด้วยนะคะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลค่ะจ้าจ้าจ้าเอาได้ได้โอเคค่ะได้เลยได้เลยค่ะค่ะ อืม
น้องหงคะรับโทรศัพท์ค่ะ
อ๋อ ฮัลโหลค่ะ อ๋อค่ะได้เลยโอเคได้ค่ะได้ได้ ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะโอเคค่ะ ยินดีค่ะยินดียินดีค่ะได้ค่ะได้ค่ะได้เลยเรียบร้อย
Give it to me like.
Power Buy สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะรุจิราเหลี่ยมแฉ่งมากับน้องหงค่ะ
หงทชาพัฒน์เกียรติกุลภักดีนะคะ
ค่ะสองคนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่าลำปางนะคะ เมื่อกี้นี้คุณลูกค้าอาจจะได้เห็นคลิปบางตอนนะคะ ช่วงที่น้องหงทำความสะอาดเนาะอันนี้ก็คือตัวเนี้ย
ค่ะ
เป็นเครื่องดูดฝุ่นนะคะ ที่จะมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าวันนี้นะคะน้องหงตัวนี้ตัวนี้มาในแบรนด์ของ
ค่ะ
ELECTROLUX นะคะรุ่นนี้เลยค่ะ
ค่ะพี่โอ รุ่น ดับเบิลยู คิว เจ็ดหนึ่ง สอง บี เอส ดับเบิลยู เอฟ นะคะตัวนี้ของ
ค่ะ
ELECTROLUX นะคะ
ของ ELECTROLUX นะคะ
จ้ะ
ตัวนี้ดียังไงนะคะ ตัวนี้นะจากคลิปก็จะเห็นว่าการทำความสะอาดค่อนข้าง
อืม
จะสะดวกกับคุณลูกค้านะคะตัวนี้จะเป็นแบบว่า
ค่ะ
two in one นั่นก็คือว่าสามารถใช้เป็น นี่ค่ะน้องหง
อุ้ย เอาถอดได้ด้วย
อ่าถอดได้นะคะสามารถ
อันนี้ลูกอันนี้ลูกเขา
ลูกเขา อันนี้สามารถแยกใช้เป็นใช้เป็นเรียกว่าเป็นมือเป็นมือจับได้เลยนะคะ
อ๋อ
รุ่นนี้ยังให้หัวแปรงมาให้ห้าแบบเลยค่ะ น้องหงดูเลย อันนี้ตัวแรกที่พี่รู้จะแนะนำตัวนี้นะคะอ่าน้องหงลองใส่ดูนะคะ ค่อนข้างจะใช้งานง่าย ตัวนี้เป็นเครื่องดูดฝุ่นไรฝุ่นนะคะ คุณลูกค้านำไป
อ๋ออย่างนี้
เครื่องดูดฝุ่นไรฝุ่นแถมมีแสง ฆ่าเชื้อด้วยแสงไวโอเลตด้วยนะคะ ตัวนี้
อืมแล้วกดเปิดเลยเหรอคะ
ลองดูไหม
อุ้ย
เสียงจะค่อนข้างดังนิดนึงนะคะ อ่า นอกจากนี้นะคะจากนอกจากหัวแปรงที่สำหรับดูดไรฝุ่นแล้วยังมีหัวแปรงให้มาอีกนะคะ ตัวนี้เป็นหัวแปรงสำหรับปรับมุมได้นะคะ หรือว่าเป็นอันนี้นะคะ
อืม
จะเป็นหัวแปรงแบบนุ่มนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เป็นอันเล็กนะคะสำหรับดูดซอกซอยนะคะทำความสะอาดที่บ้านของคุณลูกค้าอย่างสะอาดนะคะ อีกอันหนึ่งที่พี่รู้นำเสนอค่ะน้องหงอย่าเพิ่งเล่นแต่เอาอันนี้เลย
อ่ะอย่าเพิ่งเล่น
อันนี้นะคะ ตัวนี้คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์หรือหัวแปรงนะคะ
อ๋อมันมีซ่อนอยู่ข้างหลังด้วยนี่เอง
อ่า น้องหงลองเสียบดู ตัวนี้สำหรับใช้สำหรับซอกซอน
อ่า
ตัวซอกเล็กๆของบ้านนะคะ ทำความสะอาดได้เลย
อืมอุ้ยมันยืดได้ด้วยพี่รู้
ใช่ค่ะ อันนี้สำหรับมุม่มุมสูงนะคะคุณลูกค้าสามารถดูดฝุ่นชั้นสูงๆได้เลยนะคะ
นี มุมสูงสูง
แล้วก็ ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีกำลังดูดนะคะ ใช้งานได้ต่อเนื่องเลย ห้าสิบ นาทีนะคะ แล้วตัวชั้นกรองนะคะของตัวเครื่องดูดฝุ่นนี้นะคะ อ่าน้องเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ คุณลูกค้า
อืมเก็บก่อนเก็บก่อน
นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกใสๆเลยนะคะ เผื่อน้องหงไปใช้งานเผลอดูดแหวนเพชรต้มหูเพชรของคุณแม่เข้าไปนะคะ
อืม อุ้ยแหวนเพชร
ก่อนทิ้งก็สามารถตรวจสอบได้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วตัวอีกอันนึงก็คือแผ่นกรอง ตัวนี้ใช้กรองทั้งหมด ห้า ชั้นนะคะ
อืม
ละอองฝุ่นเนี่ยถึง ศูนย์จุดเจ็ด ไมครอนเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้
งั้นตอนนี้เราล้างได้ไหมคะพี่รู้
ล้างได้เลยค่ะ ถอดทำความสะอาดล้างน้ำได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นพลาสติกใสๆนี้เลยนะคะ มองเห็นภายในอย่างชัดเจนนะคะ
อืม
เป็นไงคะน้องหง ถูกใจไหม
ชอบหัวไม่เคยเห็นนะคะหัวพวกเนี้ยชอบอุปกรณ์เสริมเขาด้วยพี่รู้
ค่ะ ตัวนี้ออกแบบมาให้จะมาห้าหัวแปรงเลยนะคะ
ใช่ไม่เคยเห็นเลย
ใช่ สำหรับคุณลูกค้าใช้งานตามสไตล์ของลูกค้าได้เลยนะคะ
ใช่โอเคเลยค่ะพี่รู้รุ่นนี้ถือว่าใช้ได้เลย
ค่ะ ใช้ได้เนาะสามารถแยกรากได้แยก
ใช่ ปก ปกติเขามีแถมให้เราไม่กี่หัวเองนะแต่หัวพวกเนี้ยไม่เคยเห็นแล้วก็ที่ชอบอีกอย่างคือมีที่เก็บอยู่ด้านหลังของตัวด้ามซึ่งปกติรุ่นอื่นผมไม่เคยเห็นมันมีเก็บแบบนี้นะอันนี้มันแอบแอบอยู่ข้างหลังเวลาเราจับเนี่ยมันก็จะมันก็จะเนียนไปเลย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ใช่ไหมคะเวลาแบบแกะออกมาใช้ก็สะดวกสบายใช่ไหมอืม
ใช่ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยเวลาเราจะเปลี่ยนหัวแปรงเป็นยังไงคะ เราต้องไปดูตามตู้ตามอะไรอย่างนี้ อันนี้คือเขาออกแบบมาให้สำหรับใช้งานไปพร้อมกันได้เลย คุณลูกค้าไม่ต้องไปเสียเวลาเปลี่ยนอุปกรณ์นะคะ
ใช่ ค่ะ
ตัวนี้ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ เข้ามา walk in ดูตัวจริงนะคะ มาสัมผัสทดลองการใช้งานกั่บเจ้าหน้าที่ของเราที่
ใช
Power Buy ทุกสาขา หรือหากไม่สะดวกนะคะ ก็เข้ามาทาง ดับเบิลยู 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 ของ Power Buy ก็ได้ ทักแชท
ใช่ค่ะ
ทักไลน์ก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะสะดวก
หรือ ใช่ หรือลูกค้าที่ไม่สะดวกในระบบอะไรล่ะ New Channel ต่างๆ ก็โทรไปที่
ใช่ หนึ่งสามสองสี่ค่ะช็อปง่ายในกริ้งเดียวได้เลยค่ะตัวนี้
ค่ะโทรสอบถามว่าสินค้าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย เรามีเจ้าหน้าที่คอยตอบรับคุณลูกค้าเสมอเลยค่ะ
หรือจะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ก็ได้ค่ะพี่รู้เข้าไปเปรียบเทียบสินค้าก่อนไปดูรายละเอียดไปดูสเปคดูโปรโมชั่นก่อนก็ได้ค่ะที่
ได้
ดับเบิลยู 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 ดอท เพาเวอร์บาย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะพี่รู้ตรงนี้
ค่ะ อย่าลืมนะคะที่ Power Buy
Power Buy ดีลดีโปรแรงสุดคุ้มนะคะ ถ้าใครที่ชอบคลิปของเราสองคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ค่ะแล้วคุณลูกค้านะคะฝากไว้อีกอย่างหนึ่งนะคะ
ค่ะ
คุณลูกค้าเข้ามา walk in ซื้อสินค้าที่ร้าน Power Buy ทุกสาขานะคะ เรามีสต็อกพร้อมให้คุณลูกค้าหิ้วกลับบ้านได้เลยนะคะ
ไปกลับบ้านได้เลย
สวยไหม
สวยค่ะ
ค่ะงั้น
กลับบ้านเลย
วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ Power Buy สวัสดีค่ะ
ค่ะ Power Buy สวัสดีค่ะ
Give it to me like.